สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับทุกคนก็จะได้มานะครับ รู้จักนะครับกับใบจดวัดค่าองค์ประกอบร่างกายนะครับ Body Composition Record นะครับของกลุ่ม Clover Ever นะครับที่ทำขึ้นมานะครับ เพื่อให้ตอบโจทย์นะครับในการทำตลาดลดไขมันนะครับ ในการวัดค่าได้อย่างมืออาชีพนะครับ แล้วก็ที่สำคัญใช้ได้ทั้ง offline เจอหน้าการวัดค่าแล้วก็ออนไลน์นะครับในการทำตลาดก็มาดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดหน้ามานะครับ เราก็จะเจอกับหน้านี้ครับ ด้านซ้ายจะเป็นปกนะครับ ปกในนะครับของเรียกว่าใบวัดค่านะครับ เปิดออกมานะฮะเรามีเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกาย เราก็จดใส่ไปเลยครับ น้ำหนัก fat นะครับ มวลกล้ามเนื้อ ค่าน้ำนะครับ บี เอ็ม อาร์ นะครับ bone mass นะครับ ค่ากระดูกนะครับ metabolic age นะครับ แล้วก็ visceral fat นะครับ ซึ่งการจดฝั่งขวานะครับ เราสามารถขยี้นะครับเรื่องของไขมันได้นะครับ จากตารางด้านข้างนะครับ แล้วก็ภาพด้านล่างนะครับ ว่าสมมุตินะครับถ้าค่า fat โอ้โห เยอะมาก โซนแดงนะครับ เราก็บอกเขาเลยครับว่าเขาอยู่ในเกณฑ์อันตราย เราสามารถติ๊กบอกได้เลยครับว่าเขาอยู่ในเกณฑ์อันตรายแล้วนะครับ ค่ามวลกล้ามเนื้อตอนนี้เขาต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ ถ้าเราคูณออกมาแล้วนะครับ เรามีสูตรในการคูณนะครับ ก็คือกล้ามเนื้อเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อนะครับ คูณกับร้อยนะครับอ่าแล้วก็หารน้ำหนักตัวนะครับ เอาตรงนี้เอาตรงนี้คูณกัน แล้วก็หารน้ำหนักตัวนะครับ แล้วก็มีค่าน้ำเราจะบอกได้เลยครับว่าตอนนี้เขาอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ บี เอ็ม อาร์ จะบอกเรื่องของการเผาผลาญครับว่าตอนนี้เขาเผาผลาญประมาณเท่าไหร่ ถ้ากินมากกว่า บี เอ็ม อาร์ น้ำหนักก็ขึ้น ถ้ากินน้อยกว่า บี เอ็ม อาร์ น้ำหนักก็ลด มวลกระดูกครับเขาควรจะมีน้ำหนักตัวเกณฑ์เท่าไหร่ครับ ไม่งั้นเขาควรลดน้ำหนักครับ ไม่งั้นมันค่ากระดูกอาจจะต่ำกว่าเกณฑ์ก็ได้นะครับ แล้วก็ metabolic age นะครับ ก็คืออัตราการเผาผลาญนะครับ เทียบกับอายุนะฮะ ก็เราทำร่างกายเราทำงานเหมือนคนอายุเท่าไหร่นะครับ ก็จริงๆควรจะต่ำกว่า เจ็ดถึงสิบ ปี แล้วก็ค่า visceral fat ครับ ถ้ามากกว่า หกถึงสิบสี่ นะครับ ก็คือมีความเสี่ยงสำหรับผู้ชายนะครับ ถ้าเสี่ยงสูงก็คือ สิบห้า อัพนะฮะ เราก็จะเห็นได้เลยว่าภาพด้านซ้ายนะครับ จะช่วยขยี้เรื่องของไขมันช่องท้องไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ใบจดวัดค่านี้ดีมากๆนะครับ ในการใช้นะฮะ แล้วพอเราจดเสร็จปั๊บ เราก็นะครับมาพลิกหน้าหลังครับ พอพลิกหน้าหลังนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ที่เราจะใส่ชื่อเขานะครับ อายุส่วนสูงนะครับ เป้าหมายที่เขาต้องการ เราถามถึงเป้าหมายเลยครับว่าเขาต้องการเรื่องรูปร่างหรือสุขภาพครับ ปัญหาที่เขามีอยู่ตอนนี้คืออะไรบ้าง และเขาอยากได้ผลลัพธ์เป้าหมายแบบไหนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มา checklist นะครับ สุขภาพเขาว่าตอนนี้เขาทำอะไรได้บ้างครับ นอนหลับลึกได้ไหม ถ้าได้ก็ติ๊กครับ มีช่วงท้องว่างอย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมง ตั้งแต่มื้อสุดท้าย แล้วก็มื้อเช้าของอีกวันหนึ่งครับ ทำได้ไหมครับ ถ้าเกิน สิบสอง ชั่วโมงแสดงว่าทำได้นะครับ จะได้มีช่วงเวลาในการใช้ไขมันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ทานอาหารครบห้าหมู่ไม่กินทอดมันหวานได้ไหม ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องติ๊กนะฮะ หรือกากบาทไว้ก็ได้ว่าเขาทำไม่ได้นะครับ ไม่กินรสจัด ไม่กินจุกจิก ทำได้ไหม ทำไม่ได้ก็กากบาทนะครับ ดื่มน้ำสามลิตรนะฮะ อ่า ทำได้ไหมครับ อ่า เขาบอกว่าทำได้นะครับ ดื่มน้ำหวานน้ำอัดลมชานมไหม ถ้าเขาบอกว่า ดื่มปกติเลยนะครับ แสดงว่าเขาทำไม่ได้นะฮะอ่าออกกำลังกายไหมนะครับ ก็ออกอ่ะติ๊กได้ มีโรคประจำตัวไหมครับ เขาบอกว่าไม่มีอ่ะเราก็ติ๊กนะครับ ไม่มีแพ้ยาแพ้อาหารไหมไม่แพ้ครับ เคยกินยาลดน้ำหนักดูดไขมันอดอาหารไหมเคยวิธีไหนมาบ้าง เราก็ได้สัมภาษณ์เขาเขาบอกวิธีนั้นวิธีนี้มาอ่าแสดงว่าเขาเคยวิธีผิดๆมานะครับ มีรูปปัจจุบันด้านหน้าด้านข้างด้านหลังไหมเขาบอกว่าอ่าไม่มีงั้นรบกวนช่วยถ่ายให้หน่อยนะอ่าเราจะได้แบบเรียกว่านะครับ ภาพถ่ายของเขาด้วยนะครับ ก่อนเริ่มทานโปรแกรมนะฮะและคราวนี้รอบเอวเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมาใส่สมมุติรอบเอวเขาสามสิบอ่าก็ใส่ไปนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ น้ำหนักสมมุติ หกสิบ อย่างนี้ แล้วพอเราได้ข้อมูลเสร็จนะครับ เราก็สามารถไปเข้าเรื่องของการเล่าเรื่องของรีบอร์ในแฟ้มได้เลยนะครับ